ไม่ใช่ลูกเศรษฐีชีวิตฉันต้องดิ้นรน เดินบนถนนอิจฉาคนร่ำรวย เพชรนินจินดาซุปเปอร์คาร์โคตรสวย ไอ้ฉันโคตรซวยเสือกเกิดมาจน บ้านคนอื่นใหญ่โตมโหฬารบ้านฉันแคมป์คนงานสร้างจากสังกะสี คนรวยกระซิบกันกลางวานทั้งปัตตภีคนจนตะโกนทั้งที่ใหญ่ไม่มีใครฟัง
สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับทีมงานโฮมโซล่าของเรานะครับจะพาทุกท่านมา ดูการติดตั้งในส่วนของระบบอ่า on grid นะครับวันนี้ไม่ได้มาสูบน้ำนะฮะ แต่มาติดตั้งในส่วนของระบบ on grid นะฮะเป็นระบบโซลาร์เซลล์อีกระบบหนึ่งนะซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับบ้านเรือนนะหรือว่าเขาเรียกว่า solar roof อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าคือที่นี่เป็นร้านค้านะครับ นะฮะก็มีค่าไฟนะฮะเดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท นะครับมีตู้แช่มีอะไรประมาณนี้นะครับก็เลย อ่าต้องการที่จะลดค่าใช้จ่าย นะครับเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าลงนะครับก็สนใจเกี่ยวกับ ระบบ on grid นะครับลดค่าไฟนะวันนี้เราจะมาติดตั้งนะครับขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับเราจะใช้แผง สี่ร้อยห้าสิบ นะ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ mono half cell เนี่ย สิบสอง แผ่น นะครับ สิบสอง แผ่น นะครับแล้วก็จะใช้อินเวอร์เตอร์ของ Huawei นะครับก็เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ค่อนข้างมาตรฐานแต่ราคาก็ แรงพอสมควรนะฮะตามคุณภาพของเขานะฮะแต่ นะครับ อ่าตรงนี้เราอยากให้ลูกค้าได้ใช้ของดีๆนะฮะแผ่นก็ใช้เป็น mono half cell สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะของ Suntech นะครับ คุณภาพดีทุกอย่างต้องดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาติดตามกันว่าเป็นยังไงตอนนี้เราจะวางทั้งหมดสองแถวนะฮะเราเดินในส่วนของ อ่าเรียวไว้แล้วนะฮะติดยึดติดตั้งบนหลังคานะครับก็ใช้เป็นในส่วนของ L นะครับจับยึดไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็เตรียมที่จะ ขึ้นแผ่นแล้วนะฮะช่างก็เตรียมส่งแผ่นขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา อ รอชมกันนะครับว่าติดตั้งแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับตอนนี้ทีมงานของเรานะฮะก็เตรียมลำเลียงแผ่นขึ้นมาติดตั้งด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็แถวแรกนะฮะ หกแผ่น นะแผ่นทั้งหมดจะอนุกรมกันนะครับแล้วก็ จับเรียงลงไปนะฮะสองสตริงทั้งหมดนะครับ สตริงละหกแผ่น นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็ กำลังติดตั้งแล้วก็ยึดในส่วนของ mounting นะครับ นะในส่วนของ mounting ก็จะเป็นอุปกรณ์นะฮะ เป็นอุปกรณ์จับมาตรฐานนะฮะเป็นอลูมิเนียม นะฮะก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของสนิมนะฮะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จับยึดในส่วนของแผ่นโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับ นะฮะแผ่นก็เซลล์สวยๆนะครับ เป็นแผ่นคุณภาพนะฮะ สวยๆเลย นะฮะเวลาเราเลือกติดตั้งนะฮะจะใช้งานยาวๆก็เลือกแผ่นที่มีคุณภาพนิดนึงนะครับอย่าเลือกแต่ราคาอย่างเดียวนะฮะต้องเอาคุณภาพด้วยนะครับ อ่าเซลล์สวยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตอนนี้ก็ string แรกนะฮะหกแผ่นนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังยึดแผ่นสุดท้ายละเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม จับยึดในส่วนของ string ที่สองนะครับตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นแผ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังเก็บงานแล้วก็วายสายในส่วนของสาย พี วี นะครับเราจะใช้ทั้งหมดนะครับสอง string string ละหกแผ่นนะครับ เป็นแผ่นขนาดสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ นะฮะนน string บนนะฮะนี่ string ล่างก็ string หนึ่ง string สองนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ นะครับตรงนี้นะครับเรา กำลังร้อยสายนะฮะร้อยสาย พี วี ไป ด้านบนนะครับสำหรับงานที่จะ อขออนุญาตนะครับหรือว่าจะทำให้ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับ ด้านบนเวลาร้อยท่อเนี่ยนะครับ ตามสเปคแล้วเนี่ยนะครับ เขาให้ใช้เป็นเฟกยางนะฮะเฟกยางกันน้ำแบบนี้นะครับด้านในจะมีโลหะ นะครับ ในส่วนของท่อนะครับ จะต้องร้อยหมดเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะครับตรงที่เป็นสายที่เห็นสาย พี วี นะฮะที่จะไปสตริงแรกข้างบนเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ต้องร้อยเช่นกัน นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมาเก็บงานแล้วก็ร้อยสายให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกราวนะฮะเราก็ ใส่กาวรักแล้วก็ดึงกาวนะฮะสาย กราวเบอร์สิบนะครับ ก็เตรียมเดินไปเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือเก็บงานนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องมาเก็บงานหน่อย นะฮะตอนนี้ก็เดินลงไปแล้วนะฮะด้านล่าง นะครับแล้วก็ ต้องเดินเป็นท่อโลหะนะฮะ อี เอ็ม ที ไปที่ อินเวอร์เตอร์นะครับเดี๋ยวเดินเลาะชายคาตรงนี้ไป นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันด้านล่างนะครับ ครับตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ระบบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับระบบ on grid นะครับห้ากิโลวัตต์ นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพารามิเตอร์กันนิดนึงนะครับหลังจากติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แผงทั้งหมดเนี่ยนะครับอ่าสี่ร้อยห้าสิบวัตต์สิบหกแผ่นนะฮะประมาณ ห้าพันสี่ร้อย วัตต์ประสิทธิภาพประมาณสัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้เรายังไม่ได้ limit ในส่วนของ อ่า ซี ที กันย้อนไว้นะครับก็แผงผลิตได้ประมาณ สี่พันสองร้อย วัตต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับการ ตั้งค่าในส่วนของ อ่า กันย้อนนะครับหรือว่า ซี ที meter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่าแล้วก็ค่าพารามิเตอร์เขาจะจ่ายในส่วนของ จ่ายตามโหลดนะฮะในส่วนของโหลดที่ใช้งาน นะครับ ก็เดี๋ยวเราตั้งเป็น อ่า Zero Export นะครับ เมื่อกี้เขาผลิตอยู่ที่ สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ เขาจะกดในส่วนของ power ลงนะฮะ ตัวนี้เป็นดูแบบ real time นะครับ ก็คือจะ เชื่อมต่อในลักษณะของ ในวงแรนนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ สามพัน เห็นไหมฮะ ก็คือจะ limit ลงทันทีนะครับ หลังจากเรา ตั้งค่าในส่วนของ Zero Export นะฮะ หรือว่า Smart ซี ที ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้นะฮะ สังเกตได้ว่านะครับ จะยังดึงไฟหลวงอยู่สัก สามสิบห้า วัตต์อะไรประมาณนี้ฮะ นิดๆหน่อยๆนะฮะ นะครับสำหรับระบบนี้นะครับก็เหมาะนะครับสำหรับออฟฟิศนะฮะหรือว่าร้านค้า นะครับที่มีการใช้งานนะฮะไฟฟ้าในเวลากลางวันนะฮะจำนวน เยอะๆหน่อยนะฮะ สามพัน สี่พัน บาท ห้าพัน บาทอะไรแบบนี้นะครับ มีตู้แช่มีอะไรแบบนี้ นะครับ ก็ติดตั้งระบบ on grid นะครับ ก็จะช่วยลดค่าไฟในเวลากลางวันได้นะฮะจะลดเท่าไหร่แบบไหนเนี่ยนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูหน้างานนะครับ ออกแบบให้ก่อนนะครับ จะได้เหมาะสมกับ การใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ยังไงสนใจนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะฮะ ก็โทรนะฮะ กันมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับผม
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้น มันยังเต้นตุบตับ นี่แหละความหวัง บางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้าง ก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป